มาตามไอ้เหรอครับ หืม เวลามาตามไอ้เหรอ
แม่ตัวนู้
ครับ ตาตังมาตามไอ้เหรอครับ โอ้อย่าไปจับมันสิคัน
หนูไม่ไหน
เออเออไป
หนู
ครับ
ไม่อะไรไหม
เออเออ อันนั้นลูกมันนะครับ
อะไรหนู
เออมาสิคันลูก
หนูไม่อะไรไหม
ดอกมะเขือครับ
หนูหนูไม่อะไรไหมหนู
โอ้ โอ้ยล้ม
หนูหนูไม่อะไรไหม
ดอกพอแล้วพอแล้วมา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 
หนู หนูไม่อะไรไหม
อืม
แม่ไปเจอนี่
ผีเชื่อใช่ผีเชื่ออยู่นี่ ฮึบ
ที่ช่วยไหม
อืม
แม่เอาไปนี้
อืมอาเปิดกำลังจะกินข้าว กินแล้วครับ
เอาไปเรียนกับบ่เก็บงานก็บ่ได้ออกมาเบิ่ง
บ่เป็นหยังหรอกค่ะแม่ มามาเข้าไปดูย่าดูย่าให้หยัง
ไปเรียนกับ
ไปเรียนครับอาจารย์ ครับ กลับแล้วล่ะดูแค่นี้เออ
แม่ แม่ที่โกนี้
นี่คือไปแล้วครับ
ที่กูมาอี
อืม ไป
มาอี
ลงดีๆ ไม่รอแม่เลยนะครับ ตังตังไม่รอแม่เลยนะครับ อ่ะเปิดประตู โยงกลับเวลาเหรอ ฮะเปิดประตูแล้ว
แม่ก็
ครับ
เล่น
โอ้สี่สี่